สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ช่วงข่าวร้อยเอ็ดกับช่องข่าวกมลเคเบิลทีวีและติดตามรับชมได้ทางช่อง สี่สิบห้า ซี แซด New ภาคอีสาน เอช ดี จานดาวเทียม ไอ พี เอ็ม หรือจานสีส้ม วันนี้พบกับดิฉันวิภาวานันทศรีโดยมีรายละเอียดดังนี้ค่ะ ผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดประชุมเตรียมพร้อม ระบบลงทะเบียนจองวัคซีนโควิด สิบเก้า ผ่านทาง ไลน์แอปพลิเคชันร้อยเอ็ดพร้อมวันนี้เมื่อเวลา สิบห้านาฬิกา นายชยัน สิริมาศ ผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ด เป็นประธานการประชุมหารือการเตรียมความพร้อม ระบบลงทะเบียนจองวัคซีนโควิด สิบเก้า ของจังหวัดร้อยเอ็ด ณ ห้องสมาร์ทรูมชั้นสอง ศาลากลางจังหวัดร้อยเอ็ด โดยมีนายปิติทั้งไพศาล นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดร้อยเอ็ด พร้อมด้วยผู้เกี่ยวข้องเข้าร่วมประชุม พร้อมนี้ได้มีการประชุมระบบออนไลน์ Zoom Meeting ร่วมกับผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดอกเตอร์มณีรัตน์วงศ์ซิม อาจารย์ประจำคณะบัญชีและการจัดการ มหาวิทยาลัยมหาสารคามและคณะด้วย โดยการหารือในครั้งนี้เป็นการหารือถึงการพัฒนาช่องทางสำหรับการลงทะเบียนจองวัคซีนโควิด สิบเก้า ของประชาชนชาวจังหวัดร้อยเอ็ด ซึ่งมีกลุ่มเป้าหมายที่จะต้องฉีดวัคซีนเพื่อสร้างภูมิคุ้มกันหมู่ในพื้นที่จังหวัดร้อยเอ็ดจำนวน เจ็ดแสน กว่ารายดังนั้นเพื่อเป็นการเพิ่มช่องทางให้กับพี่น้องประชาชนได้เข้าถึงระบบการจองวัคซีนมากยิ่งขึ้น และอำนวยความสะดวกแก่ประชาชนชาวจังหวัดร้อยเอ็ด ให้สามารถจองวัคซีนผ่านระบบการจองได้อย่างทั่วถึง จังหวัดร้อยเอ็ดจึงได้พัฒนา ไลน์ แอปพลิเคชัน ร้อยเอ็ดพร้อม เพื่อเป็นช่องทางในการลงทะเบียนของประชาชนชาวจังหวัดร้อยเอ็ดโดยเฉพาะ โดยเป็นโปรแกรมที่ใช้งานง่ายและสามารถลงทะเบียนได้อย่างรวดเร็วและที่สำคัญช่องทางดังกล่าวยังสามารถสื่อสารแจ้งข้อมูลคำแนะนำและข่าวสารไปยังประชาชนได้อีกด้วย พร้อมนี้ข้อมูลที่ประชาชนลงทะเบียนผ่าน ไลน์ แอปพลิเคชัน ร้อยเอ็ดพร้อมยังเชื่อมโยงกับข้อมูลในระบบบริการสุขภาพของสาธารณสุข ทั้งนี้นายชยัน สิริมาศผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดกล่าวว่าจังหวัดร้อยเอ็ดจะทำการเปิดตัวระบบ ไลน์ แอปพลิเคชัน ร้อยเอ็ดพร้อมให้ประชาชนสามารถใช้ในการลงทะเบียนได้ในวันจันทร์ที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห หกสิบสี่ โดยจะทำการแถลงข่าวเปิดตัวในวันจันทร์ที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา เก้านาฬิกา ณ ห้องประชุมพระเวสสันดรชั้น สาม ศาลากลางจังหวัดร้อยเอ็ด
เราได้ได้ได้อบรมให้บุคลากรใช้ Mock ไอ ซี จนชำนาญแล้วนะครับดังนั้น จังหวัดได้นะครับถ้าเกิดเป็นคนจังหวัดขอนแก่นกาฬสินธุ์มุกดาหารหรือว่าที่อื่นนะครับก็จะไม่สามารถ Mock ไอ ซี นะครับผม ก็จะให้กรอกข้อมูล แบบแมนนวล แต่ละสล็อตที่ตั้งไว้ครับผม อันนี้ข้อมูลเบื้องต้นที่ผมทราบมาแต่ละแต่ละจังหวัดเนี่ยก็จะได้รับโควต้าการเปิดสล็อตแต่ละ ผมจองคิว ข้อมูลอย่างที่นำเรียนมาข้างต้นนะครับผมการจองคิวให้เจ้าหน้าที่นะครับที่สี่ครั้งนะครับครั้งที่หนึ่งนั่นคือลงทะเบียนสำเร็จจะมี alert แจ้งนะครับว่าโดยไปจองตามลงมาเดี๋ยวผมจะ นั่งไล่ลบไม่ทันครับผมก็เลยขออนุญาตเป็น user ของ
เว็บเป็นเป็น web-based ใช่ไหมฮะอาจารย์หรือว่าเป็นลิงก์เข้าไปที่ในโปรแกรมได้เลยใช่ไหมครับ
ไม่ได้ยินนะคะ
มีระบบ Smart Health ร้อยเอ็ดเนี่ยเราก็อยาก ให้เช็คได้ว่าเรา
อยากจะให้ เปิดจอง วันที่หนึ่งใช่ไหมครับท่านนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัด
ไปตามสื่อมวลชนต่างๆที่ประชาชนเขารับสื่อ
มันเยอะ ในแต่ละที่
ก็
จองกันเอง
ต้อง
ต้องน่าจะเป็นวันจันทร์ นะครับเพราะว่าผมก็ยังไม่มั่นใจ ในโปรแกรมตัวนี้คือคือคือแง่ของการปฏิบัติแต่เพราะฉะนั้นตรงนี้ผมคิดว่าในช่วงวันนี้เราจะฟังท่านอาจารย์นะครับแล้วก็ เมื่อเสถียรแล้วเนี่ยวันจันทร์วันจันทร์นี่นะครับเราน่าจะมีการ นัดมาแล้วก็ทำเปิดตัว ไปเลยนะครับในตัวนี้ เป็นแผนที่ผมไม่ได้วางไว้นอกจากนี้ เราน่าจะมีวิธีความเห็นยังไงครับเชิญครับ
ค่ะตอนตอนนี้ที่ที่ทางทีมทดสอบระบบดูท่านผู้ว่าบอกว่าเราลองทดสอบว่ามันจะไม่ล่มนะมันจะเข้าถึงข้อมูลของโรงโรงพยาบาลทั้งหมดในร้อยเอ็ดแล้วก็ทางร้อยเอ็ดเพิ่มเติมอะค่ะส่วนหลังจากนี้เราก็จะมีข้อมูลจากทางหน่วยทางการแพทย์ให้ประชาชนได้รับทราบซึ่งอันนี้ก็จะเป็นอีกช่องทางหนึ่งที่ที่เขามองว่าจะลด
ต่อกันที่พ่อเมืองร้อยเอ็ดเตรียมแนวทางการป้องกันโควิด สิบเก้า ก่อนเปิดภาคเรียนของสถานศึกษาในพื้นที่ วันนี้เมื่อเวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที นายชยันศิริมาศผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ด เป็นประธานการประชุมคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดร้อยเอ็ดร่วมกับคณะกรรมการศึกษาธิการจังหวัดร้อยเอ็ด โดยมีนายตวงอันทชัย ประธานคณะกรรมาธิการการศึกษาและการกีฬาร่วมประชุม ณ ห้องประชุมอินทนินชั้นหนึ่ง สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาร้อยเอ็ด อำเภอเมืองร้อยเอ็ด จังหวัดร้อยเอ็ด ซึ่งมีการถ่ายทอดสดไปยังผู้บริหารสถานศึกษาทั่วทั้งจังหวัดร้อยเอ็ดเพื่อพูดคุยกันให้เข้าใจเกี่ยวกับเรื่องของการเปิดสถานศึกษาตามที่ทางกระทรวงศึกษาธิการได้มีการเลื่อนการเปิดเทอมออกไปในวันที่ สิบสี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นายชยัน สิริมาศผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดกล่าวว่าจังหวัดร้อยเอ็ดโดยทางคณะกรรมการโรคติดต่อได้มอบแนวทางในการเปิดสถานศึกษาโดยให้ทางสถานศึกษาทุกแห่งได้เตรียมการประเมินตนเองเกี่ยวกับระบบการป้องกันการแพร่ระบาดโรคโควิด สิบเก้า ซึ่งขณะนี้ทราบว่าทุกเขตพื้นที่การศึกษารวมทั้งสถานศึกษาภาคเอกชนและสถานศึกษาในองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นโรงเรียนขนาดเล็กต่างๆรวมถึงสถานรับเลี้ยงเด็กก็ได้มีการเตรียมการสำหรับการเปิดภาคเรียนแล้วโดยวันนี้ทางนายแพทย์ปิติทั้งไพศาลนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดร้อยเอ็ดได้อธิบายแนวทางการเตรียมการเฉพาะในช่วงนี้โดยขอให้ทางสถานศึกษาได้ตรวจสอบครูรวมถึงผู้ที่เกี่ยวข้องกับสถานศึกษาว่ามีผู้ใดกลับจากพื้นที่เสี่ยงหรือไม่และเข้ามาอยู่ในพื้นที่ก่อนแล้ว สิบสี่ วันก่อนที่จะทำการเปิดสถานศึกษาจึงเรียนพี่น้องประชาชนให้เกิดความมั่นใจว่าในการเปิดการเรียนการสอนนี้ทางจังหวัดก็จะเข้าไปดูแลเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดการแพร่ระบาดของเชื้อโควิด สิบเก้า ในสถานศึกษาพื้นที่จังหวัดร้อยเอ็ดและยังความห่วงใยเกี่ยวกับความพร้อมและเรื่องของหน้ากากอนามัยหรือแอลกอฮอล์เจลหรือความพร้อมของสถานศึกษาต่างๆก็ได้มอบหมายให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในพื้นที่เข้าไปช่วยเหลือและมอบหมายให้นายอำเภอและคณะกรรมการศูนย์โควิดของอำเภอได้ช่วยให้คำแนะนำสถานศึกษาและให้ความช่วยเหลือในด้านต่างๆต่อไป
ให้เข้าโรงเรียนนะครับ ตรงนี้ก็ขอฝากไว้ด้วย เพราะว่าถ้า โรงเรียนใดติดเชื้อแล้วเนี่ยมันก็โควิด แล้วก็ เพื่อเตรียมการเปิดการศึกษาพวกเราเนี่ยช่วยกัน ดูนะครับ หรือคัดกรอง
ประชุมในวันนี้นะครับ โดยกำหนดการคร่าวๆนั้นนะครับขออนุญาตนำเรียนนะครับ กำหนดการนี้นะครับ แล้วจากนั้นนะครับ ก็จะยุติการถ่ายทอดสด
ถ้าสมมติได้ตัวเลขแล้วก็จะจัดสรรลงมาท่านอาจจะลงมาร่วมด้วย เพื่อทำให้เห็นว่าครูนั้น
สถานศึกษาที่เข้าร่วมประชุมในครั้งนี้นะครับ เป็นการใช้โปรแกรม
การช่วยป้องกันไม่ให้ผู้ที่เดินทางมาจากพื้นที่เสี่ยง นำเชื้อ
ก็คือ เราทราบว่ามีวงที่ระบาดอยู่ใน
เบาจมูกยาวๆเรียกว่างวงสองรอบ หมดพอดีล้างไม่ท่านคงจะรับไปพิจารณา อันนี้คือสิ่งที่เป็นการบ้านที่ผมคุยกับท่านผู้ว่า ผมคิดว่าถ้าเราถ้าเราเลื่อนไปบ่อยท่านดีก็ทราบว่ามันมีผลต่อผู้เรียนอยู่สองประการรัฐบาลเป็นอยู่ทั้งหมดก็ฝากท่านผู้ว่า ได้ลองประสานดูนะครับ อันนี้เป็นเป็นเรื่องที่ผมได้กับสจรพสต ได้ช่วยสมมติ นักเรียนห้าสิบก็เฉลี่ยปิดประเทศอยู่แล้วนะครับล็อกแล้วนะครับมันไปไม่รอดรอบที่สามยังได้เลย
ที่ทางอบท จัดให้กับโรง
จะไม่เห็นแต่คนที่อยู่ข้างนอกมาเห็นจะรู้ว่ามันมันน่าสงสารมากผมก็เรียนรัฐมนตรีว่า
ข้อมูลแล้วก็กรอบทิศทางการจัดการการสอนแล้วก็การเปิดภาคเรียนนะครับของการเตรียมความพร้อมการเปิดภาคเรียนที่หนึ่งทับสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับในสถานการณ์
ษานะครับวันนี้คงจะมีข่าวดีจากท่านตวงอาจารย์
ชนบท เวลาเวลาปิดเทอมชอบเอาลูกลงไปอยู่ด้วยกันที่กรุงเทพ
สีเขียวบ้างก็คือ มีผู้ติดเชื้อรายวันต่ำนะครับหรือไม่มีผู้ติดเชื้อเลย
การจังหวัดที่ได้คุยกันว่า ท่านอยากจะขอให้ช่วยประสาน
ท่านนายอำเภอ ให้เตรียมสถานที่เรียกว่าเราเข้าควอรันทีนไว้นะครับเพราะบางที
มามาช่วยในการสร้างแรงจูงใจให้กับผู้คน แรงจูงใจของผมก็คืออันแรกแรงจูงใจสำหรับ
ตอนนี้ระบบยังไม่เปิดนะครับ ทีนี้มันก็มีคอขวดในที่
เรื่องวัคซีนเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญที่ เราสามารถฉีดวัคซีนได้ วันนี้นะครับทางจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ ได้ ขอความเนี่ย การควบคุมการแพร่ระบาดหรือการติดเชื้อรายวัน
ผมก็เรียนท่านตรีว่า ทำยังไงเราจะจัดสรรงบประมาณปีนี้มาให้ในวันที่จะแถลงข่าวเรื่องซิโนฟาร์มเนี่ยถ้าสมมติได้มาผมว่าท่านจะได้เพิ่มมาเยอะปกติให้ห้าสิบบาทไปโรงเรียน แต่ถ้าลูกอยู่ที่บ้านห้าสิบบาทไม่ไม่อยู่นะ
ถ้าเราดูทั้งประเทศเนี่ย จังหวัดร้อยเอ็ดเนี่ยถือว่าเป็นแถบสีเขียวนะ สีขาวด้วยซ้ำ
ทั้งการเตรียมการการเปิดภาคเรียนรวมทั้ง แผนการกระจายวัคซีน เรื่องวัคซีนเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญที่ เรา
ต่อกันที่ร้อยเอ็ดตำรวจเข้าขอขมาศพชี้แจงต่อครอบครัวหนุ่มคลั่งถูกวิสามัญเผยทำตามยุทธวิธีเพื่อป้องกันตัว จากกรณีเมื่อวันที่ ยี่สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา สิบนาฬิกา ร้อยตำรวจเอกวีรพงษ์วิเทศรองสารวัตรสอบสวนสถานีตำรวจภูธรสว่างได้รับแจ้งเหตุคนถูกยิงด้วยอาวุธปืนที่บ้านพักหลังหนึ่งบ้านดงกลางตำบลโคกกกม่วงอำเภอพลทองจังหวัดร้อยเอ็ดจึงรุดออกตรวจสอบพร้อมชุดสืบสวนตำรวจพิสูจน์หลักฐานตำรวจภูธรจังหวัดร้อยเอ็ดแพทย์เวรโรงพยาบาลพลทอง ถึงจุดเกิดเหตุเป็นบริเวณห้องครัวด้านหลังบ้านพักสองชั้นครึ่งปูนครึ่งไม้พบศพชายนอนหงายหน้าจมกองเลือดอยู่พื้นห้องครัวตรวจสอบพบบาดแผลพบมีดสปาต้ายาว ห้าสิบ เซนติเมตรมีรอยเปื้อนเลือดที่คมมีดตกอยู่ข้างศพด้านขวาพบปลอกกระสุนขนาด เก้า มม ตกอยู่ในจุดเกิดเหตุ สาม ปลอกเจ้าหน้าที่ตำรวจพิสูจน์หลักฐานจึงเข้าทำการเก็บหลักฐานในจุดเกิดเหตุแพทย์เวรทำการชันสูตรพลิกศพพบบาดแผลถูกยิงด้วยกระสุนปืนบริเวณกลางหน้าอกและข้อเท้าด้านขวาสองจุดทราบชื่อผู้ตายคือนายอนุวัฒน์ชมพูพฤกษ์อายุ ยี่สิบแปด ปีเบื้องต้นได้ส่งศพผู้เสียชีวิตไปผ่าพิสูจน์ทางนิติเวชที่โรงพยาบาลศรีนครินทร์จังหวัดขอนแก่นรวบรวมพยานหลักฐานดำเนินการตามกฎหมายต่อไป ล่าสุดเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ พันตำรวจโททิติโพสี สารวัตรใหญ่ สถานีตำรวจภูธรสว่าง ได้มอบหมายให้ พันตำรวจตรียศวริศอันทบุตร สารวัตรสืบสวน สถานีตำรวจภูธรสว่าง พร้อมดาบตำรวจธงชัย ชัยมี ตำรวจชุดสืบสวน สถานีตำรวจภูธรสว่าง นำพวงหรีดไปวางในงานฌาปนกิจศพของนายอนุวัฒน์ชมพูพฤกษ์ ผู้เสียชีวิตจากเหตุวิสามัญเมื่อวันที่ ยี่สิบหก ที่ผ่านมา หลังจากนำศพกลับมาบำเพ็ญกุศลที่บ้านพัก เบื้องต้นเจ้าหน้าที่ตำรวจชุดปฏิบัติการในวันเกิดเหตุ ได้จุดธูปเพื่อเคารพศพ และเข้าชี้แจงขั้นตอนการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่ตำรวจ โดยชี้แจงว่าการวิสามัญฆาตกรรม คือหลักการป้องกันตัวของเจ้าหน้าที่ คือการที่เจ้าหน้าที่รู้สึกมีภัยอันตรายที่มีการละเมิดกฎหมาย ใช้กำลังเพื่อตอบโต้ต่อภัยอันตรายนั้น แล้วมีการเสียชีวิตเกิดขึ้น ไม่ได้เป็นการตั้งใจหมายจะเอาชีวิตแต่อย่างใด โดยมียายและแม่ของผู้ตายนั่งรับฟัง โดยเบื้องต้นได้เกิดความเข้าใจในขั้นตอนการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่ตำรวจ ก่อนจะมอบเงินจำนวนหนึ่ง เพื่อช่วยเหลือจัดการศพในเบื้องต้น หลังจากนี้ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจจะได้เข้าช่วยเหลือในการจัดงานฌาปนกิจศพในวันรุ่งขึ้น ด้านนางรวิวรรณบุญย่อ แม่ของผู้ตายได้กล่าวว่า ตั้มเริ่มมีอาการเมื่ออายุได้ สิบเก้า ปี ก็เริ่มมีเพื่อนฝูงและออกจากบ้านไปข้างนอก พอกลับมาก็จะมีการกินเหล้ามีกลิ่นบุหรี่ จนกระทั่งถึงช่วงอายุประมาณ ยี่สิบสาม ปี ก็เริ่มมีอารมณ์รุนแรงขึ้น มีอาการเอะอะโวยวาย ทำร้ายข้าวของ พูดดุด่ายาย ตนจึงส่งเข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาลจิตเวชจังหวัดขอนแก่นและร้อยเอ็ด ซึ่งหลังจากรับยาจิตเวชก็มีอาการดีขึ้น แต่พอกลับมาอยู่บ้านมาเจอเพื่อนฝูงก็ชักชวนกันให้ไปทำในสิ่งไม่ดี จึงกลับมาเป็นเหมือนเดิม ส่วนในการทำงานของเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ยอมรับในขั้นตอนในการเข้าระงับเหตุในครั้งนี้ว่าเป็นการป้องกันตัวของเจ้าหน้าที่ตำรวจ เพราะลูกชายของตนก็มีอาวุธมีด หากเจ้าหน้าที่ตำรวจไม่ป้องกันตัวอาจจะเกิดการสูญเสียเพิ่มขึ้นอีก
หลับไปเส้นเอาเพิ่นออกมาเมื่อวานค่ะ
เมื่อวานนี้ทางสภ.สว่าง
ค่ะพาไปเมื่อวาน
พาเราไปรับ
ค่ะ
เพิ่นเพิ่นเพิ่นพาไปจั่งใดครับหมู่บ้าน
ก็อำนวยความสะดวกดีค่ะ
อ๋อทางทางสภ.สว่างนี่บ่
ค่ะ
อ๋อ
แล้วตอนนี้เราสิเอาน้องไปจักมื้อคะ
มื้ออื่นคือไปฌาปนกิจแล้วค่ะ มื้ออื่น
อ๋อเพิ่นก็มาดูแลมาหยังอยู่แม่นบ่
ค่ะ
อ๋อ
มาอยู่ค่ะ มาอยู่
ครับ เป็นจั่งใดความรู้สึกกันเพิ่นเห็นเพิ่นมาจั่งซี้
รู้สึกดีใจค่ะ
รู้สึกดีใจเนาะ
ตอนแรกคิดว่าเออในเมื่อเพิ่นคือบ่มาเพราะว่า เป็นผู้เสียหายอย่างน้อยๆก็ต้องมี มาถามข่าวถามข่าวแหน่อิหยังประมาณนี้
อ๋อ ก็พอเพิ่น
ก็คิดน้อยใจอยู่
ครับ
น้อยใจ
ค่ะน้อยใจอยู่
เออพอเห็นมาจั่งซี้
ถ้าเห็นมาจั่งซี้ก็ดีใจอยู่ค่ะ
อ๋อครับผม
มันก็บ่ได้ทิ้งเครื่องโกรธตัวกันเนาะ
ค่ะ ค่ะ
มันเกิดขึ้น
อ๋อ
ผู้ใดก็บ่อยากให้มันเกิดขึ้น
ครับ
ในเมื่อมันเกิดขึ้นแล้วเราก็ต้องรับมันได้
ต้องเบิ่งกัน
ค่ะ
คุณแม่อิหยังน่ะ
สังคมบ้านนอกเรามันถิ่มกัน
แม่ดีดีค่ะ
จ้ะ
ก็ซอยยายซอยตาอิหยังเพิ่นทำมาหากินปกติ
ครูแม่น่ะเลี้ยงตั้งแต่น้อย เขาโรงเรียนปสองเลย
แต่พอพอผู้สาวบอกเลิกแค่นั้น
ไปเขาย้ายไปเขาคุณ
เพิ่นก็เริ่มเสียเส้นมาประมาณ
จ้ะ
ยี่สิบสี่ชั่วโมงเรา
สิบเก้าปียี่สิบปีเพิ่นก็เริ่มเสียเส้น
ลงทุนอีกประมาณยี่สิบชั่วโมงผู้อื่นกับ
ก็เริ่ม
แม่น
ครึ่งชั่วโมงพุ่นละ
จากนั้นมาเพิ่นก็เลยแบบต้อง พึ่ง
แม่นอีหลีค่ะ
ทางใจอิหยังประมาณนี้
แต่ว่าพ่อน่ะ
ก็คือพึ่งเหล้าพึ่งอันนี้
ค่ะบ่โดนดอก
ก็เลยบัดนี้ก็เลยเป็นคนป่วยจิตเวชไปเลย
เดี๋ยวก็ฮู้เองค่ะ
อืม
คนป่วยจิตเวชไป
แม่น
ค่ะก็เลยพาไปรักษาอยู่
เลย
ก็พาไปรักษาตลอดเลย
ฮักคักเป็นลูกล่ะที่แรกก็ว่าฮักลูกที่สุดล่ะแม่นบ่
บ่ได้บ่ได้ถิ่มแก เพราะว่าก็รู้ว่าเพิ่นเป็นคนป่วยจิตเวชแล้วก็ไปบำบัดอยู่ขอนแก่น
ค่ะ แม่น ป่านนี้บัดได้หลานมาบ่
แล้วก็ ออกจากขอนแก่นก็คือกลับร้อยเอ็ดประจำประจำตลอดแล้วยาบ่เคยขาด
โอ้ ย ลูกอยากได้หลานอยากได้หยังหาให้เบิด
ค่ะ
แต่ว่าบ่เคยขาดนี่เพิ่นสิกินบ่กินก็
บัดลูกอยากบัดที่ลูกกับของอยากได้หยัง
อันนี้เราบ่รู้นำ
ด่า
ยายคือยายเป็นคนเฮ็ดให้กิน
สิเห็นหรอกค่ะบ่ต้องถาม
ถ้ายายบ่ให้กินเพิ่นก็บ่กิน
อ๋อ คือต้อง
ถ้าได้เวลากินยายามแลงก็ยาย
หาให้ค่ะหาให้คือเก่า
ยาล่ะ แต่พอพักหลังมายายบ่อยู่นำนี่
หาให้คือเก่า
เพิ่นก็เลยเริ่ม
ให้แล้วก็ได้
เริ่มแบบ
คือควบคุมเจ้าของบ่ได้
ควบคุมเจ้าของบ่ได้
หกเก้า
สะสมมาเรื่อยๆเรื่อยๆเพราะว่า
หกเก้า
บวกกับบ่ได้กินยานำ
ความก้าวร้าวก็เลยขึ้นหลาย
ค่ะก็เลยขึ้นหลาย ทุกคนที่นี่แหละมัน ค่ะ เพราะว่าจากที่ย้ายไปก็ประมาณสองเดือนกว่าเพิ่นก็บ่ได้กินยา
คนทำงานหนักค่ะ
เลยมี อาการขึ้นมาจั่งซี้
ทำงานหนักมาตั้งแต่เกิดเลยแต่น้อยเลยเฮ็ดเวียกน้ำพอน้ำแม่ตาพอ
ปิดท้ายข่าววันนี้ที่ร้อยเอ็ดเกิดเหตุรถจักรยานยนต์เฉี่ยวชนกัน ลื่นไถลถูกรถเก๋งชนซ้ำเสียชีวิตหนึ่งรายสาหัสหนึ่งราย วันนี้เมื่อเวลา ยี่สิบนาฬิกาสิบห้านาทีสถานีตำรวจภูธรเมืองร้อยเอ็ดได้รับแจ้งเหตุว่ามีอุบัติเหตุรถจักรยานยนต์เฉี่ยวชนกันก่อนถูกรถเก๋งชนซ้ำบริเวณหน้าตลาดแพลตินัมเทศบาลเมืองร้อยเอ็ดจึงออกตรวจสอบพร้อมกู้ภัยนครสาเกตกู้ชีพพีคำธรโรงพยาบาลร้อยเอ็ด ถึงจุดเกิดเหตุเป็นถนนขนาดสี่ช่องจราจรไม่มีเกาะกลางถนนจุดเกิดเหตุเป็นทางเข้าตลาดพบรถจักรยานยนต์ ฮอนด้า เวฟสีดำหมายเลขทะเบียน หนึ่งกไก่พสำเภาหนึ่งสองหนึ่งสองร้อยเอ็ดสภาพหน้ารถยุบพังเสียหายติดคาอยู่หน้ากันชนรถเก๋งโตโยต้าวีออสสีดำหมายเลขทะเบียนกไก่ขอไข่แปดหนึ่งสามสามร้อยเอ็ดจอดอยู่ข้างทางมุ่งหน้าไปจังหวัดมหาสารคาม ห่างจากนั้นประมาณ ห้า เมตร พบศพคนขับรถจักรยานยนต์ทราบชื่อคือ นายเฉลิมอายุ สามสิบเอ็ด ปี นอนจมกองเลือดเสียชีวิตในจุดเกิดเหตุ ห่างกันประมาณ สิบ เมตร พบรถจักรยานยนต์ ฮอนด้า อาร์ หนึ่งร้อยห้าสิบ สีส้มขาว ไม่ติดป้ายทะเบียน ล้มตะแคงอยู่บริเวณกลางถนน ด้านหน้าพังยับเยิน เศษชิ้นส่วนรถกระจัดกระจายเกลื่อนเต็มพื้นถนน พบผู้ได้รับบาดเจ็บเป็นชายทราบชื่อคือ นายเอกวัฒน์อายุ ยี่สิบ ปี ได้รับบาดเจ็บอาการสาหัส มีเลือดออกหู ปาก ศีรษะแตก สาม เซนติเมตร เร่งปฐมพยาบาลนำส่งโรงพยาบาลร้อยเอ็ด เบื้องต้นพนักงานสอบสวนได้ออกตรวจสอบจุดเกิดเหตุเพื่อเก็บภาพหลักฐานในจุดเกิดเหตุ สอบสวนพยานผู้เห็นเหตุการณ์ ตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิด รวบรวมพยานหลักฐาน ดำเนินการตามกฎหมายต่อไป
เก้าสิบเอ็ดเนาะ
ครับรถมอเตอร์ไซค์ไปชนก่อน
ว่าไงเป็นอุบัติเหตุมอไซค์ชนกับมอไซค์แล้วก็ถูก
เดินหน้าเรื่องเป็นมาเรื่องบ้านนี้ก็ ผมอยู่บ้านเมา อำเภอทวีสงขลา เทศบาลเมา
คือเหตุ มันมีรถกระโหลกศีรษะแตกสมองฉีกขาดเนาะ บ่ติดใจหมอผ่าศพตรวจเนาะ ก็
ครับบ่ติดใจ
หมอสิให้เซ็นแล้วก็มอบศพให้พ่อแล้วก็เซ็นชื่อตรงนี้ก็เป็นบิดา เป็นชื่อแล้วเป็น เป็นคนขับรถแฟน
ขับรถบริการเป็นไปครับ กำลังไปเมื่อวานก็คุยกับพ่ออยู่โซ่นั่นนั่นพ่อก็รู้แต่มันว่าสิซื้อหอยนางรมให้พ่อ
อืม
จนก็เลยมาเหตุสุวิสัยนะครับเป็นบิดาครับ
บิดา ผู้กองผู้กอง
คือเพิ่นออกมาจากงานแม่นบ่
สองทุ่มยี่สิบ
คือเพิ่นออกมาจากหม่องเฮ็ดงาน
ประมาณสองทุ่มเฮ็ดงานอยู่ข้างในเลยค่ะ
อืมแล้วแล้วออกมามันนี่
จ้าเพิ่นออกมา
แล้วมอไซค์นี่คือมาจากทางไหน
มอเตอร์ไซค์
อีกคันหนึ่ง
คันนึงเพิ่นมาตรงเลยค่ะมาจากสารคาม
อ่า แล้วแล้วแล้วเราเพิ่นจังได๋คือได้ไปเสียชีวิตจังซั่น
อันคือคนมอเตอร์ไซค์มาชนมันบ่ค่ะ
ครับ
กระเด็นกระเด็นไปรถเก๋งมาพอดี
รถเก๋งมาส้นซ้อน
จ้า
แล้วช่วงคือช่วงนั้นคือเพิ่นยังรู้สึกตัวอยู่บ่ของของแม่เห็นบ่
บ่ค่ะสองสเต็ปตุ่ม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 เลยบ่ได้ของอันนี้เป็นวิ่งไปปุ๊บอะบ่ได้เว้นระยะเลยตุ่มตุ่มเลยมันมันสองสเต็ปตุ่มตุ่มครั้งที่สองวิ่งไปอีกคนหนึ่งก็คนเนี้ย คาทีเลยคาที
อ๋อ
คือมันแบบกระชั้นชิดอีหลีเออมันกระชั้นชิด
คนจะออกมาจากของงาน อ่าแล้วมอเตอร์ไซค์คันเนี่ยวิ่งมาสวนมา พอมีการเบรกเกิดขึ้นคือคือตามที่ผมถามคือต่ำเลยแล้วที่เนี่ยรถเก๋งคันนั้นจะมาตามคน เลยเหยียบ
อันนี้
แม่นครับอาจารย์หักเรื่อง
อันนี้เป็นคนชนครับ ชนกันมอเตอร์ไซค์สองคันชนกัน
เออ
อ่า
รถเก๋งมาต่างหาก
รถเก๋งมาตามก้น รถเก๋งมาทางคนสรุปก็คือเป็นเหตุก็
แม่นเข้าใจเข้าใจเข้าใจสถานการณ์แล้ว
แต่ว่าคนที่เห็นเหตุการณ์คือเจ้าของร้านก๋วยเตี๋ยว รถเก๋งคันนั้น วิ่งมาเบรกมาได้เบรกมาทันตรงนี้ลากไปก็เลยเป็นเหตุเสียชีวิต คันนี้เป็นคู่กรณีคือเขาออกไปโรงพยาบาลแล้วตอนนี้ ซึ่งชนกันครับ ตามที่ผมถามนะไอ้ไอ้ที่เป็นพนักงานแปดน่ะ
คนคนนี้มันปะ
ใช่ครับ
อ่าเราเรามาจากไหน
ท้ายนี้ขอขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านที่รับชมข่าวทางช่องกมลเคเบิลทีวีและติดตามรับชมได้ทางช่อง สี่สิบห้า ซี แซด News ภาคอีสาน เอช ดี จานดาวเทียม ไอ พี เอ็ม หรือจานสีส้ม ดิฉันวิภาวันพร้อมด้วยคุณวิเศษนันทศรีขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ